มาเด้อ ไผอยากหนีโลกกว้าง ทุกข์ใหญ่ในกองไฟ อย่าไปตามตัณหา หมู่กามคุณห้า มาทำวิปัสสนาเห็นฮู้ หาทางสิพ้นโศก ฮีบเร็วๆ ญาติพี่น้อง มันสิช้าค่ำทาง ให้เจ้าวางขันธ์ห้า อุปมาให้เจ้านาย เข้าของหลายมากล้น ตนม้อยละมิ่งไป บ่เห็นเอาไปได้ ตายไปก็เสียเปล่า ฝูงหมู่เจ้าคิดเบิ่งให้มันคัก ให้ไปจักในใจ ให้ฮ่ำฮ้อนดูบ้าง ฮีบหาทางสิไปหน้า หาทางให้พ้นโศก สมบัติในโลกนี้ให้วางถิ่มปล่อยสา มันเป็นไฟแสงกล้า เผาอุราให้วายวอด ตลอดหมดทุกชั้น ขุนข้าไพร่พล มันบ่เหลือยังค้าง กษัตริย์ราชจอมไตร แม่นไผๆ ก็บ่มีเหลือหลอดังเดียวกันนั้น ลูกคนใดใจต่ำทำป่นปี้ ทรพีเลวทรามยามหมิ่นท่าน เนรคุณเลวร้ายกลายเป็นมาร สร้างสุสานขุมนรกหมกตนเอง